ไอ้คู่ไอ้ขี้เล่นมาเลยเดี๋ยวก่อนนี้นะเดี๋ยวขอขอ ลงมาทีก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวรถจอดรถคันนี้ อ่าน้องนะฝากร้อยเดียว สนั่น นะครับผลรอบ battle ในรุ่นสองหกห้านะครับคู่แรกนะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์หกครับเตรียมรถชั่งน้ำหนัก เจอกับหนึ่งศูนย์สองคู่ที่สอง
เอาเลยไหมคันนี้นะ
ให้จบก่อนนะให้เราต้องยาวๆนะครับ บอกอันนี้ยังได้เล่นพี่เก่งเดินเกมได้ เอาเอาเอาเดี๋ยวมันจะมา เอาเอา เดี๋ยวพัดมันจะได้ยกลูกนี้ เลนเลนเอครับมันต้องว่าไงเปิดรอบไปครับไปไปไป ไปครับ ไป ในเวลาไม่ไม่สน พี่ตุ๋ยเข้าพี่ตุ๋ยเข้า ในในรอบ battle นะครับหนึ่งศูนย์หกเจอกับหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามเจอกับหนึ่งศูนย์หนึ่งครับขอลงมา battle นะครับรุ่นสองเจ็ดห้านะครับ เอา
แท็กแท็กเอท่อท่ออินเตอร์หลุด
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ แก้ตัวใช่ป่ะ
ควันท่วมเลย
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครับ เอารถมาเลยครับ ยื่นมือหาพี่เก่งได้เลย มันแคบไปเนี่ยเป็นพวกสามจุดหนึ่ง สมัยก่อนก็วิ่งกันประมาณนี้แหละครับเจออะไรก็ใส่ใช่ใช่มันมันแบบ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหกสามเลขที่ครับเลขที่